เป็นบ่ว่าตกแห้งดอกมันเป็นจังซี่ง่ายๆ
มันตกโดนพละบัดนี้ ฝนตกห้ามแม่ค้าละมื้อนี้ แม่ค้าอยู่อัน
ตลาดนัดตลอดเลย
บ้านงัวของ จับอยู่บ้านตลาดนัดตลาดนัดบ่หลายดอกเขารู้ว่ายามฝนเขาก็บ่ค่อยมา มาก็ขายบ่หลายแม่ขายบ่ดีแหม เอามีถาดเดียวติเนี่ยน่ะ
ต้องมันแก
นี่ก้อนน้อย
ต้องไม่ยับโต๊ะนี่ออกอีกเด้เขามาอีกเด้
กันนั่นล่ะมันเป็นโพนพวกหนูว่าอยู่บัดนี้เลยว่าสิพากันหาแนวขึงอ่ะบ่ทันได้เฮ็ด
บ่ทันได้มีแนวอันเดๆๆอันพุ่น
เลยบ่ทันได้พากันเฮ็ด
เดี๋ยวเอานั่นมาใส่เอา มันขึ้นบ่ถึงบ่มีบันได
บ่ยับยับมาอีกก็ได้
บ่มีบันไดเหล็ก อันน่ะเอานั่นพูดเขียวๆมา มันสิได้ไหลลงเลย
บ่ยับโต๊ะมาอีก ก็สั่งขยับโต๊ะตัวนี้ไป
มันว่าตัวนั้นก็บ่ทันได้เอาผ้ามาใส่ให้ ผ้าอีหลายมันบ่ไปดอก มันเอาไปใส่ขี้ดินขี้ตมไว้ เจ้าของก็เลยเอาไปเก็บไว้ให้
ทายฝนบ่ล่ะ
แม่น เออฝนวิ่นตายแล้วคนหันซ้ายหันขวาไว้นั่นก็เต็มอยู่ดิ
โอ้
บายหมาคือจากความแผลเขาเขาไปอยู่ในเพื่อนเฉย
ฝนตกบ่
อืม
คนยังหมู่จะคว่ำทอดได้เด้
แม่น
เอา น้องก็ยังว่าฝนตกไปได้ไหมฝนตก <laughs> บอกหมาเขาฝนตก <laughs> มาวันนี้สองคน
ความมึนๆความมึนๆ
เมาบ่ เออ
มันมึนมึน
หัว
มันเย็นเนาะอากาศเย็นเนาะเลยบ่เมา
ความมึนหัว
มันกินเรื่อยเรื่อยมันบะเลง
ว่าให้ยายเวทเทให้แต่มาคันบ่เมาก็มอง <laughs> ไปอยู่ศาลากันยายเวทแม่เทเอาเทเอาเทเอา
เอาเอา เอาเร็วๆเอาเร็วๆอย่างเจ้
เทเอาบ่แม่นกินเทน้อยกึกกึกอะไร มันเลยเมาไว
กินบ่ได้แบบนี้
แล้วกินแบบเมาไวเลยยายเวท
ถ้ากิน ล้วนล้วนเรากินไม่ได้สัตว์จวกเนาะเห็นบ่แก
อืม
แม่นเล็งๆมันมันฝืนเจ้าของเด้
เมื่อได้แดด
พุ่งเลยแล้วของนี่น่ะ
เมื่อได้แดดก็แกงตะหัน มีข้าวโพดมาปาดใส่ซะเลย น้ำใหม่น่ะไหม
นะ
มีข้าวโพดมาปาดใส่มีอันเห็ด
อืม มีเครื่องก็นุ่งแกงกันฮ้อนเดี๋ยวนี้โอ้แซ่บ
แล้ว
โอ้ยนอนเลย
มันบ่แดด เป็นละนอนไปเฮ็ดเวียกอีหยัง
ไอ้เต้นใส่ฝนอยู่
<laughs>
หัวก็เต็มมันเฮ็ดหยังให้กินลูก
เอา <laughs> โอ้ยแทนที่สิว่าเฮ็ดหยังน้อยผัวกิน <laughs> บ่ได้ว่าโอ
ดีตัวน้อย้เฮ็ดสู้บักเขือยาวให้กิน
ยจัก จักว่าผัวเฮ็ดหยังสู่กินบัดยังว่า
เฮ็ดหยังให้กินลูกคือเผ็ดเผ็ดเผ็ดโอ้ย
กินก็บ่ได้ติ
อ่ากินก็บ่ได้กินน้ำก็บ่ได้
ผู้มักเผ็ดก็มักแห้งแล้วเนาะเผ็ดจนกินบ่ได้
อ่า บอกว่า เขาบ่ยากเด้อเจ้าของซั่นดอก เจ้าของบ่ต้องไปคั่วบักพริกบ่ต้องไปคั่วบักกระเทียมดอก ที่แรกว่าสิซื้อบักกระเทียมละมื้อนี้ ปวดขี้
บักอันนั้นบ่มาเลยบักอัน ผัวอีนิดว่า
เอามันว่าหมู่บ้านมันสิบ่มาเด้
มันบ่มาขายของมื้อนี้ ยายแม่นมื้ออื่นพุ่นเนาะ เมื่อกี้เฮายังดำหน้าอยู่เด้อฝนตกลิ้นแบบนี้ ฝนตกลิ้นเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย
อ้าวไม่ไม่ไม่เอาไปเลย
บ้านเพิ่นอยู่นี่บ่แม่นติ ก็ได้ยินว่าเขาอยู่คุณธรรม
มีซอยหนึ่ง
แต่กี้ถือว่าซั่นเนาะบ้านคุณธรรมเนาะ สามแสนหายังบ่มีผู้ซื้ออยู่
แม่นหกแสน
บ่แต่ก่อน ติดป้ายน้ำปากทางพุ่นหาผู้สิซื้อก็บ่มีทุกมื้อนี้เป็นล้าน
ก็ซื้อหกแสน
อ๋อช่วงได้ซุมื้อ แม่นอยู่ช่วงหลังแต่แรกๆมันสามแสนห้าเนาะ
นี่บ่มีเงินซื้อคือเก่า เพราะว่าค่าเงินมันก็นี่
ที่นี่บ่ค่อยแม่นแล้วเด้เดี๋ยวนี้แก
บ่
บ่ค่อยแม่นเด้เดี๋ยวนี้โดนแล้วโดนงวดแล้วบ่เข้าจักเที่ย แต่ก่อนเข้าตลอด เอ้าบ่แม่นอันนั้นตันหูน้ำตัวพุ่น
ไหน
บ่ไหลลงมันรออยู่
ไหลลงอยู่นี่เด้ โอ้ตันอยู่ตันอยู่ แต่ว่าหันน้ำนั่น
มันสิไหลเข้ามาหาเฮาพี่แหละ
มันเออบ่บ่
ก้นให้อยู่มื้อนั้นอยู่มันบ่ก้นบ่ได้
บ่มันเออคือ ไหล
เดี๋ยวมันก็ย่อยปกๆอยู่เสีย
อืม
ตากฮอดแดดตากฮอดฝนกันแล้วนี่ก็ได้